แล้วเนี่ย
มึงชนะกูมึงนำเกมเลย
ต้องมีทีมเบิ้ลอ่ะ
นะ
โอ้ย
เป็นไง
เฮ้ย
ไม่เป็นไร ไม่ด่าไม่ถูก
ก็ร้อง กูให้ร้องไอ้สัตว์
แต้มแม่ก็ไม่ได้
เหมือนบอกสุด
ตอนนี้ต้องเสียต่ำๆต้องสองแต้มนะ
แต่แค่มีรสชาติ แค่มีรสชาตินะ
ไป
มึงจะเตะนะ
โอ้โห
รสชาติ
ไอสัตว์ไปเปิดโคตร
เดี๋ยว กินลองดู
ช้าๆเลยมึง เออ
มันเย็น
โอ้แบบนั้นอ่ะ
เอาไปอยู่ที่คอแหละไอ้สัตว์ร้อนไอ้เหี้ย
ฮะ
เอาไปอยู่ตรงคอมึง
ผมไม่เคยให้ ตัวคอ
หรือว่ามีทีมแค่นี้หรือเปล่า โถโถโถขอกระถางด้วยไอ้สัตว์ เจอแล้วลูกเนี้ย
กูเบื่อเชื่อว่าเบื่อ
รับตัดขนมไอ้สัตว์เอ้ย
ถามไง
ไปไปไป
โอ้ย
ลองอันนี้ครับส่วนน้ำเปล่า
อ้าว
นึกว่าจะตามมา
ตัวตัวไป
สอง
แล้วก็ลูกอมแบบเย็นๆแล้วก็กินน้ำดูดิ
เฮ้ย
เย็นตาย
ตาย
พี่เว็บ
มึงเข้าตรงหัวกูก็ได้นิ้ว
โอ้
อ้าว
มัธยัติมันเนี่ยเราอะ
ตัดที่มันจะปาดไอ้เราก็ร้อง
เอาเลยน้องเอาเลยน้อง
อ้าว
เอาเลยเอาเลย
ไว้ต้องฝากแล้วก็ให้เอาเลย คนเรา
ดีดีดี ผมเกลียดเลยให้รอบนี้
โอ้โห
แล้วก็
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
ไม่ใช่อย่างนั้นนะเป็นเรื่องนี้
ไปเลยตามครับเลย เฮ้ย
อะไร
เจ็ดสี่
อ่ะ ยังไงยังไง โอ้โหนะ
ไป
ไอ้
ดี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 
ห้าเจ็ด
ผมรู้เว้ย โอ้โห เดี๋ยวตั้งผมไป แต่เกมทำงานหนักเลย
โอเค
โอ้ย
บอยบอยโอ้ เฮ้ยบล็อกด้วย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว แปดโอ้
บูเป็นไงบ้าง
เฮียกลับมาได้เฉย
โอ
อ๋อ
โอ้
้ย
ย
ไอ้เหี้ยไม่ทำไมโดนมันน้ำสามแต้มแล้วเลยวะ
เอามามามา
เฮ้ย
บอล
ทันแล้ว
โอ้
ดีดีนิวดีนิวดี
เจ็ดเก้า
นิวตามทันเปล่า
พอพอพอ
เฮ้ย
อุ้ยกี่บอลมา
เว็บวิ่งมาจะได้แล้วนะ
ขอโทษได้ปะล่ะ
ติดมึงหลบได้ดิ ไอ้เหี้ยจะส้มติดติดมันไม่
มามาโทษโทษนิวเปิดไม่ดี
แหลมเลย
แปดเก้า
เลือดออกเลยจะต้อง ใกล้ใกล้
เออ
เอาไกลเอาใกล้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีดีดี
เก้าเท่า
ไม่เป็นไรเราพี่เคาะไปได้อยู่
เฮ้ย
อย่าเหนียวเยอะไอ้สัตว์อย่าเหนียวเยอะ
ซ้าย
เก่งเกินไปแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นไปเลย
เก่งหลายกูก็ไม่อยากเล่นตามหรอก
เก้า
ลูก
ที่สองแล้วลูกว่าตั้งเขาได้ก็แตะเล่นนี้ไว้ ข้ามไปก่อน
ดีแล้วดีแล้วอย่าไปกดดันลองลูกดีดิ
เอา
เฮ้ย
ศูนย์เท่า
เหี้ยนะ
โอ้ ลูกออกแล้ว
เข้าแล้วกูบอกเลยเว้ย
โอ้เก่งกันดูอยู่มั้ง
แม่สองจิตสองใจ
เออดูอยู่
ชะงักไปแล้ว
สองจิตสองใจเลยจะลงเส้นหรือเปล่าว่าเลย
ดูอยู่เมื่อกี้ หนึ่งศูนย์
ไว้
พอ
ดี
พอพอ
ตั้ม
พอพอ
ไม่สไลด์ใช่
สอง
เดินไปสอนน้องแล้วก็สไลด์
เจ็ด
ไปเดินไปสอน
เอ๊ะ มึงจะเหนียวเกินไปแล้วไอ้สัตว์
มามาดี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 เดียวหนึ่งสอง
โอ้ยเยี่ยม เตะเลยเสย
เหี้ยติดปลายไปเหมือน
สามหนึ่ง
เปอร์เซ็นต์
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้า นิ้ว
เฮ้ยเยี่ยมมาได้ไหม
โทษโทษโทษมือไม่ดี
สองสาม
โดนข้างบนนี่
ไม่ได้หรอกลูกนี้ลูกนี้ลูกแตกฟ้าแล้วเพราะมันชอบตีนอ่ะตีนขา
โอ้ไอ้เหี้ย ลูกใหม่มาเรื่อยเลย
ตีนเท้ามันมีน้ำหนักไง
สวย
เฮ้ย เฮ้ย
สี่สอง
แม่นดีเกิน
ไอ้เหี้ยตะกี้เราก็จะชนะไอ้เนี่ยสี่สองอะ
ไม่อยากจะพลิกเลย
แปดสองลูกเลย
เฮ้ย ขึ้นเหรอ
สามสี่
บอกแล้วลูกแตกฟ้า ไปมันชอบตีนนะ
วัดแม่งเลย
เอาไป
เดี๋ยวทันเดี๋ยวเกม
วัดเลย
เฮ้ยได้เว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ ย
สี่เท่า ไอ้เหี้ย
นะ มึงอย่ากดดันตัวเองนะเล่น
เฮียตอน ตอนไอ้เว็บกระโดดมาค่อยเดินออกสนาม
เล่นตามสบาย เล่นตามสบาย
ไอ้เว็บมันเห็นบล็อกนะที่นั่นมันจะเล่นเร็ว
อ๋อ
อู้ลงเยอะนะ
คิดว่าจะโดนมงแล้ว
อันนี้ โอกาสเป็นของมึงแล้ว
เฮ้ย
โอ้โหเป็นไง
ได้อยู่
โอ้ยนิวโทษ
เฮ้ย
มีสุดไหม
ดีจ้า
ยาซองนั้นดีทุกวันเลยนี่
แตกเลย
จะไปหมดใช่ไหม
ตีนไปไปได้วะ
ฮะ
เต็มตีนเมื่อกี้
ดูแน่ อยู่ที่เรื่องอยู่ที่เดียว
เอ๊ะ เฮ้ยเฮียแล้วติดเกียว
อ้าว
พวกทั้งหมดเนี่ย
ปิดเกมไป
โอ้โหโดดโดดโดด
ไอ้เหี้ยเอ้ยเกือบเบ้าตากู
นี่แหละอย่าล้นอย่าล้นเลย
แต้มสุดท้าย
ไปเท่าไหร่ไม่แบบ
ไอ้นิว
เฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อย
เฮ้ยออก
ไอ้เหี้ยมาเขวลูกสุดท้าย